ตาสว่างกันสักที ยุทธวิธี นารีพิฆาต นารีพิฆาต เป็นแผนหนึ่งหลายแผนที่ศัตรูใช้เป็นอุบาย บ่อนทำลายพระพุทธศาสนา โดยใช้นารีรูปงามมายั่วยวนให้พระสงฆ์ต้องเสพกาม หรือต้องอาบัติปาราชิก อันเป็นโทษหนักเท่ากับการประหารชีวิตพระสงฆ์ และเป็นแผนที่สำคัญของฝ่ายตรงข้ามที่ไม่หวังดีต่อพระพุทธศาสนา หน่วยสืบราชการลับจะเก่งกาจสักเพียงใดก็จับผิดได้ยาก มีหนทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยสกัดกั้นได้ คือการกระจายกลวิธี ให้พระสงฆ์และพุทธบริษัทได้ทราบ จะได้ระมัดระวังและปฏิบัติตามคำพังเพยที่ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง แผนนารีพิฆาตมีสองวิธี คือยั่วยวนด้วยกิเลสและฆ่าให้ตาย สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายไพศาลพืชมงคล อดีตที่ปรึกษา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ว่าขบวนการนารีพิฆาตพระ หนึ่ง ระยะปีเศษมานี้ มีเหตุการณ์พระสงฆ์ถูกกล่าวหา ในทางมิดีมิร้ายหลายครั้ง เป็นเหตุการณ์แปลกๆ จนพระสงฆ์ต้องสึกออกไปหลายรูปแล้ว ทำให้ต้องตั้งข้อสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งพบว่ามีทั้งสองประเภท คือพระไม่เป็นพระจริงๆ อย่างหนึ่ง และพระที่ถูกข้อกล่าวหาและสึกออกไปแบบแปลกๆอีกอย่างหนึ่ง สอง จากการติดตามปรากฏว่าทุกเรื่องจะมีสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกจะเป็นการรวบรวมสร้างหลักฐานว่าพระประพฤติไม่ถูกต้อง มีการบันทึกคลิปต่างๆไว้ ขั้นตอนที่สองจะเป็นขบวนการที่ประหลาดมาก คือไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานโดยตรงที่มีหน้าที่ แต่เป็นคนภายนอกและมีสื่อมวลชนบางประเภทเข้าร่วม จากนั้นก็ยกทีมกันไป เฉพาะโดยมีการออกข่าวเรื่องล่วงหน้า ตีเป็นกระแส ในที่สุดพระก็สึกออกไป กระบวนการที่สองนี้เป็นชาวพุทธหรือไม่ มีประวัติเป็นมาอย่างไร และมีอำนาจหน้าที่อย่างไร จึงเป็นเจ้ากี้เจ้าการ รับเรื่องที่อ้างว่ามีการร้องเรียนแล้วไปจัดการกันเอง ทั้งที่มีสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นเจ้าของเรื่องอยู่แล้ว รัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบ กิจการพระศาสนา ก็มีอยู่แล้ว เห็นเรื่องดังขึ้นมา พระก็สึกออกไปแล้ว และทุกเรื่องจะมีเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวข้องทั้งสิ้น สาม เกิดกระแสตีกลับขึ้น ก็จากกรณีหลวงปู่แสง ซึ่งเป็นพระสายปฏิบัติในสายของพระอาจารย์มั่น ซึ่งเป็นเสาหลักของพระปฏิบัติในประเทศไทย หากเสาหลักนี้ล้มลงแล้ว พระพุทธศาสนาก็จะเสื่อมสลายไปจากประเทศไทยอย่างรุนแรง ที่เกิดเป็นกระแสตีกลับ ก็เพราะว่า หลวงปู่แสงท่านมีอายุ หนึ่งร้อยห้า ปีแล้ว แต่ในทะเบียนแจ้งอายุน้อยกว่าอายุจริง ว่าอายุเกือบร้อยปีเท่านั้น แม้ปานนั้นแล้วก็เห็นได้ชัดว่า โดยสภาพร่างกายไม่อยู่ในฐานะที่จะล่วงเกินทางเพศกับผู้ใดอีก ปรากฏความชัดว่า หลวงปู่แสงท่านประสบอุบัติเหตุเมื่อช่วงอายุ แปดสิบเจ็ด และเป็นโรคอัลไซเมอร์ หลงหลงลืมลืม ยิ่งมีอายุมากขึ้น ความทรงจำ และความหลงเลือนก็เกิดมากขึ้น ตามประสาผู้มีอายุมากขนาดนั้น และอาการที่กระทำต่อกรณีที่เกิดขึ้นก็เป็นรูปแบบเดียวกันกับที่ท่านปฏิบัติต่อคนอื่น ลักษณะความเคยชิน กรณีเกิดเหตุที่นำมาเป็นข่าวกันนั้น เห็นได้ชัดว่ามีการจัดฉากร่วมมือระหว่างผู้เป็นอุปถากดูแลหลวงปู่แสงกับพวกที่เอาสตรีขึ้นไปถ่ายทำคลิปวิดีโอ ซึ่งทำการต่อหน้าคนหลายคนผิดวิสัยของผู้ที่คิดล่วงเกินทางเพศผู้อื่น ตรงนี้คงเกิดขึ้นเพราะบาปกรรมบันดาลให้เป็นไปก็ได้ ตรงนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นการสมรู้กันจัดฉากและมีเรื่องเกี่ยวกับการดื่มปัสสาวะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกันเลย และในเรื่องดื่มปัสสาวะนั้น แต่โบราณมาก็มีการดื่มกัน แม้มหาตมะคานธีหรือเนรูก็ดื่มปัสสาวะ พระสงฆ์หลายรูปก็ดื่มปัสสาวะ เพราะเป็นยาอย่างหนึ่ง ผมเองก็เคยเขียนเรื่องนี้ไว้ในหนังสืออายุวัฒนะนานมาแล้ว แต่พวกไม่รู้ความก็ไปเขียนเรื่องผิดๆให้เข้าใจผิด ให้ไปศึกษาดูคำว่า น้ำมูดเน่าในพระวินัยดูก็จะเข้าใจได้ ในขณะที่กฎระเบียบของวัดก็ชัดเจนว่าห้ามสตรีเข้าไปใกล้พระ เหตุการณ์แบบนี้เพียงสังเกตนิดเดียวก็เห็นชัดว่าเป็นการสมรู้กันจัดฉาก มีข่าวว่าหลวงปู่แสงมีเงินฝากในบัญชีถึง ห้าสิบเจ็ด ล้าน ซึ่งเป็นเรื่องที่ลูกศิษย์ลูกหาทำกันเองทั้งสิ้น เพราะอายุขนาดนี้จะไปเปิดบัญชีได้อย่างไร จะนำเงินเข้าฝากได้อย่างไร การจัดฉากเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับความต้องการหรือผลประโยชน์ในเงิน ห้าสิบเจ็ด ล้านนี้ก็ได้ ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้วจึงถึงเวลาแล้วที่จะต้องตรวจสอบขบวนการสึกพระครั้งนี้สักครั้งหนึ่ง ตรวจสอบถึงประวัติความเป็นมาของผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าเป็นชาวพุทธหรือไม่ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร มีอาชีพอะไร อาศัยฐานะและเครือข่ายอะไร จึงไปทำหน้าที่สึกพระไม่หยุดไม่หย่อน และกรณีหลวงปู่แสงนี้จะต้องตรวจสอบถึงผู้ใกล้ชิดและที่มาของข่าวสารทั้งหมดที่นำมาออกสื่อ เพราะนี่เป็นเบาะแสสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าอาจมีการสมรู้กัน ถ้าหากผลการตรวจสอบมีข้อเท็จจริงชัดเจน ประการใดแล้ว ก็อาจจะมีอานิสงส์ในการปกป้องพระพุทธศาสนาโดยบังเอิญก็ได้ กลายเป็นกระแสโต้ตอบอย่างดุเดือด หลังมีคลิปอ้างว่าหลวงปู่แสงญาณวโร พระเกจิดังมีพฤติกรรมลวนลามหญิงสาว ก่อนที่ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดได้ออกมาโต้แย้งว่าหลวงปู่แสงมีอาการอาพาธด้วยโรคอัลไซเมอร์ จนอาจแสดงพฤติกรรมออกมาโดยไม่รู้ตัว จากนั้นไม่กี่วันก็มีกระแสตีกลับและตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งอาจก้าวล่วงหลวงปู่แสง ศิษย์หลวงปู่มั่น พระสายกรรมฐานวิปัสสนาที่มีอายุมากสุดและยังมีชีวิตอยู่ ท่ามกลางประเด็นดราม่า ทำให้นายแพทย์ทรงพลยืนสุข แพทย์ประจำโรงพยาบาลยโสธร ซึ่งดูแลอาการอาพาธหลวงปู่แสง ได้ออกมายืนยันถึงอาการป่วยว่าท่านจำใครไม่ได้เลย ไม่รู้ตัวในสิ่งที่ทำด้วยซ้ำ ลุกนั่งนอนเองยังไม่ได้ จากนั้นมีกระแสวิจารณ์อย่างหนัก จนสื่อมวลชนบางสำนักถูกลงโทษในการแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับหลวงปู่แสง อีกด้านหนึ่งมีกระแสข่าววิจารณ์ลูกศิษย์ใกล้ชิดถึงเงินฝาก ห้าสิบเจ็ด ล้านของหลวงปู่แสง เนื่องจากท่านอาพาธจนไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินเองได้ เรื่องนี้จึงต้องติดตามกันต่อถึงความชัดเจนหลังจากนี้